สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ในโหในโหฮ่องกงผังยาวในโห ค่ะมื้อนี้ยายสิพามากินข้าวกับพี่น้อง กินข้าวกับตำบักหุ่งคือเก่าเหรอพี่น้องของหมักเนาะ กับกุ้งตัวใหญ่ๆกับพี่น้องโอ้เด้กุ้งตัวใหญ่ๆมาจ้ามาจ้าพี่น้องมื้อนี้กินข้าวนำกันอร่อยอร่อยค่ะ เอิ้นกินข้าวซื่อดอกพี่น้องบ่มีข้าว <laughs> มามาพี่น้องกินนำกันอร่อยอร่อย บ่พ้นตำบักหุ่งอีกดอกพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งอร่อยอร่อยเด้อมากินนำกัน ดู โอ้ มาเด้อมาเด้อกินอร่อยอร่อย โอ้ว่าทันเบิดแต่นี่ อ๋อ เอาละพี่น้อง ก่อนบ่เบิดกระตักเอาเนาะ มามากินนำกันอร่อยมื้อนี้ พอดียายเห็นกุ้งตัวใหญ่ๆบ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องบ่ได้ไปซื้อข้าวมา บ่ได้นึ่งพร้อมพี่น้อง ข้าวมีอยู่บ่ได้มา <laughs> มามากินซ้ำนี่ก็อิ่มดอกพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งมื้อใดตำบักหุ่งแซ่บมื้อนั้นล่ะพี่น้อง ตำมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้นมามาพี่น้องกินนำกันมื้อนี้ อร่อยอร่อย บ่ทันเบิดเด้อ พอดียายบ่ได้ไปซื้อ อันนี้ไว้ มาจั่งใดยายลองกินกุ้งตัวใหญ่ๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งตัวบักอวบหนึ่ง ก็บ่แม่นกุ้งสดดอกพี่น้องเพิ่นนอกน้ำแข็งมาเนาะ เพราะว่ากุ้งสดแบบมันก็ตายอยู่แล้วพี่น้องมันตัวใหญ่นะมัน แซ่บก็พี่น้องเอ้ย บ่อัน นี่อันนี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเลยมันมีข้าว เห็นตัวกุ้งตัวใหญ่ปานนี้ก็สิอิ่มตัวเนาะ ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย ห้าตัว200กว่าเหรียญพี่น้องดู200กว่าเหรียญบ้านเฮาก็ประมาณ จักบาทนี่ เออบ่แม่นเว้าผิดพี่น้องขอโทษหลายๆ100กว่าเหรียญค่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็ประมาณ400กว่าบาท เนาะพี่น้องมา บ่เป็นหยังบ่มีข้าวก็จิ้มตำบักหุ่งนี่ล่ะ ว้าพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ เนื้อหวาน หวาน เดี๋ยวมาไกลๆจังไง ครับ ครับแกง สดน้ำนัว บ่ใหญ่ๆ บางบ่ค่อยตำเผ็ด ตำพอดีพอดีพี่น้อง ค่อยกินได้ ได้หลาย พริกหยวกหน่อยพี่น้อง แซ่บอร่อย ไอ้ผลไม้สีม่วงมา อันลูกมันหยังก่อน แก้วมังกรพี่น้องเลย ตั้งโซ่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน มันขายอยู่ <laughs> กุ้งตัวใหญ่สะใจพี่น้องเอ้ย ยายว่าสิกินดิบก็บ่กล้ากินดอก มันตัวใหญ่หลาย ดู ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง อัน ช่วยเบิ่งจักหน่อยกันพุ้นล่ะ ตัวใหญ่ๆเลย อร่อยนำกันพี่น้องเอ้ย มา มา เดี๋ยวยายกินตัวหัวขาดซะก่อนนี่ โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆนำกัน กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่ กินข้าวกับกุ้งใหญ่มื้อนี้ บ่แม่นกินข้าวดอกพี่น้อง กินโป่มคือเก่า <laughs> โอ้ หัวตัวนี้ มันจะแซ่บแท้ ตัวกอกๆ แซ่บ อร่อย มันๆคือเก่า ยายว่าสิเบิ่งกุ้งแดงดอง บ่มีตัวใหญ่พี่น้องเอ๋ย มื้อนั้นยายกินตัวน้อย เบิ่งกุ้งแดง เบิ่งดองนะ มื้อนั้นยายกินกุ้งแดงก็อร่อยเด้ ยายกับกุ้งเห็นกันบ่ได้ ต่อเต้นใส่กันโลด โอ้ ดู พี่น้องเอ๋ย มา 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 ตัวนี้ก็ใหญ่คือกัน บ่เห็นขี้เด้พี่น้อง คนเบิ่งขี้บ่มีนะ มาพี่น้องอีกคำหนึ่ง โอ้ ตัวนี้ เนื้อหวาน มา อร่อยค่ะ กับลูกสะตอ อร่อย กับผัก หอมแดง อร่อย โอ้ ลูกแดเด็ด เหลือลูกหนึ่งแล้ว มันบอก อร่อย ส้มๆ หวานๆ หอมเลย แซ่บ ตำบักหุ่งก็ได้ เอาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง มัน ตัวใหญ่ ตอนแรกยายว่าสิยำวุ้นเส้น ยายเพิ่นลืมซื้อผักมา ยายก็เลยเอามาตำกับบักหุ่งซะ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆ เนื้อหวานๆ มา คำใหญ่ๆ โอ้ อร่อย ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเผา ปิ้งถ่าน ได้กินกุ้งใหญ่ยามใดคิดฮอดบ้านเฮา บ่มีถ่านปิ้งพี่น้องเอ้ย อร่อย หยวก กรอบหวานพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงหย่ำได้ <laughs> อร่อย ตำทุกมื้อก็ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บ กินบ่เบื่อ จักหน่อยอะ ซ่อน เนาะ เนาะ สองตัวนี้ใหญ่ เริ่มเทิ่ม เนาะ ตัวนี้ก่อนเนาะ เนาะ ว้า โอ้ มันมีอ่ะ มันก็แซ่บหน่อยเลย เอาตัวนึงเนาะพี่น้อง เนาะ ยายต้มไว้บึด บึดหนึ่งแล้วก็ยายก็ปิดฝาไว้กกไว้พี่น้องเอ้ย แซ่บ ทุกเทื่อนายยายสิต้มเดือดๆๆให้ไฟแห้งนะ ยายสิต้มจักบึดหนึ่ง 10 นาทีได้ บ่ถึง 10 นาที 5 นาทีเนี่ย ยายก็กกเอาฝาปิดไว้นะ ดูพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ แล้วก็เนื้อมันก็นิ่มๆอ่อนๆดี แซ่บนะพี่น้อง ไว้ลองกินคำเดียวบ่ต้องใส่ตำบักหุ่งเนาะ เนื้อหวาน มา หวานมากอร่อย อร่อย ตัวนี้ไว้หลังไมค์เนาะพี่น้อง เอาตองไว้ใส่ผลไม้ได้พี่น้องค่ะ เป็นนี่ก็หวานของเรา จ้ะ ได้กินอีกจักคำก่อน อร่อย เอาตองไว้ใส่ผลไม้พี่น้องเอ้ย ได้แก้วมังกรมาสีม่วง แลมาพี่น้อง มือยายแดงๆมันเป็นหยังเด่น <laughs> มันปอก ปากกามันก่อนพี่น้องเลย บอกผลไม้ หวานอร่อย โอเคล่ะพี่น้องเลย เนี่ย ได้เห็ดโดนไลค์เดี๋ยวยะพี่น้องสิบ่เบิ่งเนาะ <laughs> ยาวหลายคลิปค่ะยังไงย่าขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งยาย ถ้าชอบคลิปยายก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องยายจะได้มีกำลังใจหาแนวแซ่บๆมากินค่ะพี่น้อง แล้วก็ว่างๆยายสิไปเลาะเบิ่ง ป่าฮ่องกงให้พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง ไปเดินเขาเดินหยังเดินเขาเดินหยังสินะว่างนี่บ่ทันว่างดูพี่น้อง ว่างนี่กำลังงกขาตังอยู่ <laughs> แขกก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องก็หาไปล่ะ ดีก็บ่ได้เฮ็ดนะคะ ค่ะจังไดขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า